มาละ
แป๊บนึงนะลูก
ค่ะ
อิงฟ้าพูดดังๆนะ
ได้ค่ะ
อ่ะพอแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะอ่ะอิงฟ้าจ๋าวันนี้มาร่วมเดินแบบเป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ค่ะ โอ๊ยดีใจมากค่ะคือก่อนอื่นเลยอะต้องเท้าความนิดนึงว่าแบรนด์ Issue อะค่ะเหมือนเขาก็ติดต่อเรามาค่อนข้างที่จะสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งคิวก็ไม่เคยตรงกันเลยซึ่งวันนี้ก็คือแบบว่าได้คิวตรงกันแล้วก็ได้ร่วมงานซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่แบบน่ารักมากๆจริงๆอะค่ะดีใจที่ได้ เดิน Finale ด้วยแล้วก็ชุดที่ใส่วันนี้ก็ชอบมากๆด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกไหมที่ร่วม fashion week
ครั้งแรกค่ะ <chuckles> ว่าตื่นเต้นมากก็เดินจนรองเท้าขาดกันเลยทีเดียว
หมายถึงอิงฟ้ารองเท้าขาดระหว่างเดินเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยตอนนี้ก็ขาดอยู่
อ๋อมันเกิดจากอะไร
น่าจะด้วยความที่เราเดินแล้วก็ใส่น้ำหนักที่เท้าค่อนข้างที่จะเยอะด้วยความที่แบบว่าอยากให้มันเดินดูออกมาแข็งแรงด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคนก็น่าจะคาดหวังนิดนึงในการเดินบิดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้น
แต่ก็เป็นค่ะ
แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงตอนนั้น
ความเป็นนางงามอะเนาะมันก็จะคุ้นชินกับการรองเท้าขาดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเดินต่อได้ค่ะดีค่ะ
เรื่อยๆอย่างนี้ ณตอนนั้นตกใจไหมอะพอรองเท้าพัง
ไม่ค่ะไม่ตกใจก็ปล่อยให้คือทางพี่เจ้าของแบรนด์เนี่ยค่ะเขาก็น่ารักมากๆด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาบอกฟ้าว่าปล่อยจอยเลยนะวันนี้สนุกสนุกออกมาเดินออกมาอะไรเงี้ยเหมือนต่างคนต่างเป็นแฟนกับแฟนคลับซึ่งกันและกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพอไปก่อนมาเดินเราได้ซ้อมได้อะไรยังไงบ้างไหมคะ
มีจริงๆแทบจะไม่ได้ซ้อมเลย <chuckles> เป็นงานชนงานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ใช้ทักษะแบบว่าเดินเดินก็ไม่ทิ้งความเป็นเราด้วยในความเป็นนางงามอะไรเงี้ยเพราะเขาก็อยากให้เราเป็นตัวเองในการเดินออกมาซึ่งก็ตามคอนเซ็ปต์ของเขาที่เขาอยากได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่านี้ก็คือมาในแบบนางพญาแบบนางงามเลยใช่ไหม
ใช่ๆจริงๆคอนเซปต์มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความเป็นมนุษย์เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายเรื่องของศาสนาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามจะเดินออกมาก็เล่า story ผ่านทางสายตาของเราว่า ความเป็นผู้หญิงบางทีมันก็ต้องมีในความเชื่อมีความเข้มแข็งอยู่ด้วยในการที่เดินออกมาก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันในวันนี้ค่ะ
บอกเมื่อกี้ตื่นเต้นที่ได้ทำงานแบบนี้มีโอกาสจะแบบติดใจแบบแล้วทำอีกไหม
ค่ะ ติดใจนะคะจริงๆก็ติดใจแล้วอยากให้แบบว่ามี คนติดต่อเข้ามาเยอะจริงๆงานนี้ต้องขอบคุณป้าตือด้วยที่เหมือนเขาก็พยายามแบบคุยกับทางกองด้วยเพื่อให้คิวเรามาให้ได้ในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างชุดวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างถูกใจยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆถูกใจมากจริงๆแอบมีฟิตกันไป2ชุดอีกชุดหนึ่งก็จะออกแนวแบบเซ็กซี่ไปเลยซึ่งเขาก็อยากให้เรามีความเป็นไทยๆนิดนึงเหมือนเขาก็จะ มองว่าถ้าอิงฟ้าใส่มีความเป็นลูกไม้หรือความเป็นลายๆผ้าพลิ้วๆน่าจะเหมาะกว่าอะไรเงี้ยวันนี้ก็พยายามได้ลุคที่ออกมาที่ชอบด้วยค่ะ
แล้วพอเดินเดินเสร็จอะเรารู้สึกว่าแบบเอ้ย เราภูมิใจไหมหรือดีใจไหมกับผลงานที่ออกมา
ภูมิใจ หนูว่าภูมิใจเพราะว่าคือจริงๆเดินออกไปอะ เราไม่ได้มองข้างๆข้างๆเลยแต่รู้ว่าแฟนคลับเขาก็ส่งกำลังใจมาให้ซึ่งรู้สึกได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าทั้งตัวเราแล้วก็แฟนคลับก็น่าจะภูมิใจไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ
เรา ความรู้สึกเราที่มีกับงานแบบเนี้ย fashion week อะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนตัวแล้วชอบไหมคะงานแบบเนี้ยถ้าแบบมีบ่อยๆอืม
ชอบ ชอบคือหนูรู้สึกว่าก่อนหน้านี้โอเคหนูอาจจะมีได้ร่วมงานกับพี่ๆในวงการบ้างแต่ว่าวันนี้เหมือนได้เจอหลายๆคนที่ปกติหนูจะเจอแต่แบบว่าโอเค type ของนางงามเจอน้องๆเจออะไรอย่างเงี้ยวันนี้เหมือนเราได้ออกมานอกบ้านแล้วก็ได้เจอพี่ๆในวงการซึ่งทุกคนเขาก็น่ารักมากๆมากๆเลยมีการแบบให้กำลังใจกันก่อนขึ้นเวที
อา อา
cheer up กันอะไรเงี้ยซึ่งน่ารักมากๆค่ะ
อะฝากงานหน่อยจะมีอีกหลายวันเลยถึงวันที่6ฝากงานเนี้ย
ค่ะ ค่ะก็ฝากงานไว้ด้วยนะคะสำหรับ วันจนถึงวันที่6เลยเนาะซึ่งวันนี้ก็น่าจะได้เห็นถึงความอลังการแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งแบรนด์ด้วยที่จะได้เดินหลังจากนี้นะคะก็อยากจะฝากทุกคนใครที่ชอบในเรื่องของแฟชั่นนะคะหรือว่าการ เดินแบบต่างๆเพราะว่าอันเนี้ยปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เราได้เห็นดีไซน์ของคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นเดียวกัน
อา
เหมือนกับแบรนด์ Issue ที่ฟ้าได้มาเดินในวันนี้คอนเซ็ปต์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูว่าจริงๆเสื้อผ้ามันมีความสวยงามนอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นมันมีเรื่องเล่า story ทุกชิ้นอยู่แล้วค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งต้องขออนุญาตถาม
ค่ะ
เรื่องที่เราแบบที่มันมีภาพออกมาว่าเราเคยไปร่วมงานกับแม่ตั๊กใช่ตัวอิงฟ้าแบบ
อ๋อ ค่ะ
มีความกังวลอะไรไหมพอมีภาพข่าวเราเกี่ยวข้องกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าฟ้ารู้จักกับทางแม่ตั๊ก จากการเป็นลูกค้ามาก่อนอยู่แล้ว เราเคยมีประสบการณ์กับเขามาแล้วครั้งหนึ่งกับการที่เราเคย F เหมือนคล้ายๆกับการเป็นกล่องสุ่มทองอะไรเงี้ยซึ่งก่อนที่เราจะเข้าวงการด้วยซ้ำก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารักมาก่อนอยู่แล้วก็พอจะรู้ว่า เขาเป็นลักษณะยังไงในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ซึ่งพอเรามีตำแหน่งมาแล้วอะไรเงี้ยก็ได้มีการไปร่วมงานกันเราก็พยายามไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะว่าด้วยเวลาที่มันผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะจน เหมือนเขาจ้างเราไปร่วมงานการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายนะคะท่านหนึ่งก็เลย ก็เราด้วยความที่เราก็ต้องเป็นมืออาชีพเนาะก็ทำงานให้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีตแต่ว่ามันแบบมันภาพมันชัดมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนั้นเราโดนอะไรอะคะ
หนู <chuckles> F ทองเขา
อะฮะ
ใช่สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้ทองมาในคุณภาพที่มันไม่ดี
อ๋อ
แต่ว่าได้มีการติดต่อแล้วก็ได้เงินคืนมาแล้วค่ะใช่ในตอนนั้นนะประมาณน่าจะประมาณสัก3ปีที่แล้วได้
ค่ะ ตอนนั้นเราเสียความรู้สึกไหม
ก็เสียนะ
เออ
ก็เสียแหละมีการแบบทักแชทไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งข้อความทุกวันนี้ก็ยังอยู่ไปทางเพจอะไรเงี้ยว่าแบบเราขอคืนได้ไหมเพราะว่าจำนวนเงินที่เรา F ไปตอนนั้น50,000 บาท
เยอะนะ
ใช่แต่ว่าทองที่เราได้กลับมาก็เป็นคุณภาพที่ ไม่ดีเท่าไหร่ไม่สมกับราคาอะไรเงี้ยก็เลยมีการไปที่ร้านทองเขาแล้วก็ขอคืนเรื่องก็เลยจบไปเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็ได้เงินคืน
เต็มจำนวนไหมคะเงินที่ได้คืน
เต็มจำนวนค่ะซึ่งเราก็เอาของเขาคืนอะไรเงี้ยเพราะเหมือนตอนที่ ฟ้าได้มาเนี่ย ฟ้าไม่ได้ใบ cer อะไรเลยได้แค่ทองกับตลับอย่างเดียว
อันนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยขึ้นเราภาพในอดีตมัน
อ๋อเลยค่ะก็อ๋อโอเควันนี้มาถึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยวันที่แบบว่าโอเคหลายๆคนซึ่งตอนเหตุการณ์ฟ้าตอนนั้นน่ะก็มีหลายคน
อ๋อมาเลยใช่ไหม จ้ะ
มากๆแต่แค่เสียงมันไม่ได้ดังมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะยังคงแบบว่ามีการไลฟ์ทองอะไรอย่างเงี้ยอยู่จนณปัจจุบันก็รู้สึกดีใจที่หลายๆอย่างมันชัดเจนแล้วก็โปร่งใสมากขึ้น
อ๋อ แสดง อืมก็คือใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคแหละมันเหมือนกับ คนที่เขาเสียหายเขาก็จะได้รับความยุติธรรมด้วยไปด้วยใช่ไหมเคสเนี้ย
ด้วยด้วยค่ะก็ดีใจกับคนที่เขาได้เงินคืนแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนของฟ้าด้วยในณตอนนั้นว่าเวลาเราจะซื้อหรือเราจะสั่งอะไรออนไลน์ก็ต้องคิดให้ดีด้วยตรวจสอบให้ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาจำหน้าเขาจำฟ้าได้ไหมวันที่ไปร่วมงานแล้วแบบเฮ้ยเราเคยเอาทองคืนเขานะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาจำได้ หนูว่าเขาจำได้ หนูว่าเขาจำได้เพราะหนูก็ไม่เคยไม่ได้ unsend ข้อความด้วยแหละเขาก็น่าจะรู้ว่าเราเคย DM ไป
มีการขอโทษกันไหมหรือว่าก็ข้ามๆเรื่องนี้ไปตอนเจอกันในงาน
มองข้ามไปค่ะมองข้ามเพราะณตอนนั้นคือหนูก็เราได้เงินคืนมาแล้วด้วยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องแบบ ติดใจอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าเขาจำหนูได้แหละ
อืม
ก็มีการร่วมงานกันแค่ครั้งเดียวก็คือที่อิเวนต์
ก็คือวันนั้นเราก็ professional เลยใช่ไหมคะหมายความว่าก็คือแบบอะ
ใช่ ใช่
ทำงานร่วมงานกันก็คือแบบ
แต่ก็พยายามไม่พูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยแค่แบบว่าแสดงความยินดี
แยกแยะ อืม
ค่ะ
เป็นห่วงชาลอตไหมชาลอตเป็นหนึ่งใน32คนที่จะโดนเรียกเข้าไปชี้แจงเพราะว่าเคยไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆ อืมคือก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายที่จะต้องดำเนินไปแต่ว่าเชื่อว่าอยู่ภายใต้องค์กร Miss Grand เนี่ยเขาน่าจะมีอะไรรองรับหรือว่ากระบวนการที่จะปกป้องน้องอยู่แล้วในเรื่องของความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับน้องไหมคะน้องเครียดไหม
คิดว่าน่าจะเครียดอยู่นะคะแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้เลยใช่แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วซึ่งเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันคิดว่ายังไงทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าตัวฟ้าเองก็มั่นใจในตัวน้องด้วยใช่ไหมว่าเราไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
ไม่รู้อะคิดว่าไม่มีใครรู้หรอกอย่างฟ้าเองเงี้ยฟ้าก็มีประสบการณ์กับเขาที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่เคยอยากจะออกมาพูดหรือออกมาแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ของทางชาลอตก็รอกระบวนการต่อไปของเจ้าที่ใช่ไหม
ใช่เพราะจริงๆก็ทาง Miss Grand ก็มีการ take action ผ่านทางเพจ Miss Grand ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเราไม่ได้มีการสนับสนุนในด้านนี้อยู่แล้วคือจริงๆถ้าคิดว่าทุกคนรู้ก่อนก็คงไม่มีใครที่จะตกลงร่วมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ทุกคนไม่รู้เท่านั้นเอง
อ่า
ค่ะ
โอเค เรามีโอกาสจะให้กำลังใจชาลอตยังไงบ้างไหมคะ
มีค่ะก็เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายซีรีส์ได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะก็คงจะได้มีการถามความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ซีรีส์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
90แล้วค่ะ
อุ้ยใกล้แล้วนะ
จริงๆเหลืออีกแค่2คิวก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมก็จะได้ดูกันวันที่23พฤศจิกายนเนี่ย
13เมื่อไหร่เนี่ย
พฤศจิกายนค่ะเดือนหน้า
พฤศจิกาอ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอถ่ายได้แบบ90%เห็นหน้าตารูปร่างหน้าตาละครเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาหรือยังน่าสนใจน่าดูยังไงบ้าง
โอ้โฮหนูยกให้เป็นซีรีส์ที่หนูเหนื่อยที่สุดเลย เหนื่อยมากค่ะเพราะว่าความที่เราเป็นตำรวจด้วยอะไรเงี้ยรายละเอียดต่างๆก็ค่อนข้างที่จะต้องเก็บให้ดีแล้วก็การถ่ายสถานที่ต่างๆก็ค่อนข้างจะจริงด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้คนได้ติดตามใน part ของการเป็นตำรวจสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยค่ะไม่ง่ายไม่ง่ายเลย
ใกล้ได้รอใกล้ได้ดูแล้วก็รอติดตามกันเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ